Sun D หกกิโลวัตต์นะครับโฉมใหม่นะครับ ตัวนี้สามารถสื่อสารกับแบตเตอรี่ได้นะครับ แล้วก็ขนานเครื่องได้นะครับ สเปคเครื่องก็จะเป็น สี่สิบแปด โวลต์ครับ ดึงกระแสจากแบตได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอมป์นะครับ รับวัตต์จากแผงได้ หกพัน วัตต์นะครับ แล้วก็โวลต์ไม่เกิน สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ จ่ายโหลดได้ หกพัน วัตต์นะครับ รับกระแสกระชากได้เท่าตัว วันนี้ก็จะมาลองสื่อสารกับแบตเตอรี่มิต้านะครับ ตัว สิบห้าจุดสาม กิโลวัตต์ฮาวนะครับ นี้โวลต์แบตก็อยู่ที่ ห้าสิบสองจุดห้าเก้า นะครับ ถ้าซื้อคู่กันนะครับ เซตนี้ผมแถมสายสื่อสารไปให้นะฟรี ช่องต่อสื่อสารนะครับ ก็จะเป็น อาร์ เอส สี่แปดห้า นะครับ เสียบไปนะครับ ช่องนี้นะครับ แล้วก็มาเสียบตรงคำว่า บี เอส นะครับ ที่อินเวอร์เตอร์ ถ้าไม่สื่อสารมันจะขึ้นอย่างนี้ครับ แต่ก่อนมาโค้ดโค้ดหกสิบเอ็ดนะครับ ก่อนจะตั้งให้มันสื่อสารเราต้องไปตั้งค่าให้เมนูก่อนนะครับ ก็คือเมนูที่สิบสี่แต่เนี้ยผมตั้งไว้แล้วล่ะ ก็เป็น พี วาย แอล นะครับ แค่เมนูเดียว แล้วก็เสียบสายได้เลย ข้อดีของการสื่อสารก็คือเราไม่ต้องไปตั้งกระแสชาร์จนะครับ ไม่ต้องตั้งค่าอะไร เดี๋ยวมันจะคุยกับเด็ก เนี่ยอันนี้มันสื่อสารแล้วมันจะขึ้นหน้าจออย่างนี้ครับ สีฟ้า หน้าตาตัวเครื่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับรอบๆระบบที่ดีที่สุดนะครับ มั่นใจได้เลยตัวนี้ ช่องนี้ก็เป็นช่องพาแล้วนะครับ ช่องขนานเครื่อง เอ ซี out มีสองช่องครับ หนึ่ง สอง input หนึ่ง ช่องแบตเตอรี่นะครับ สวิตช์เปิดปิด อันนี้ที่เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ส่วนแบตเตอรี่มิต้าเราก็มีสต็อกอัดแน่นครับตอนนี้ ตัว สิบห้าจุดสาม กิโลวัตต์ฮาวมีโปรโมชั่นด้วย ลองทักเข้ามาครับ ตัวนี้คุ้มแน่นอน มาตรฐานจากโรงงานครับมั่นใจได้เลย